สวัสดีครับผม IZE Used Car ครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ กับแบรนด์ Honda คันนี้เป็นรถยอดนิยมนะครับผมมากี่คันก็ขายหมดนะครับ กับแบรนด์ HONDA JAZZ นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับ คันนี้เป็น HONDA JAZZ ตัวท็อปสุดนะครับผมไม่เคยติดแก๊ส ไมล์แท้วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม วิ่งน้อยมากนะครับสำหรับอายุรถและก็ปีนะครับผมเป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบ body สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ สีผ่านการเคลียร์สีมาให้แล้วทั้งคันนะครับ ขัดเคลือบแล้วอย่างดีนะครับทำสปาภายในสปาห้องเครื่อง สปาด้านล่าง ช่วงล่างทุกอย่างจัดให้หมดแล้ว แม้แต่ยันล้อก็ยังสปาให้นะครับ ดูดิครับใหม่ไม่ต่างจากป้ายแดงลิ้นแทบเลียได้เลยนะครับผม รถสวยนะครับผมภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับผมคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ มีแอร์แบ็กสองลูก มีเจ็ด speed บนพวงมาลัยสามารถเล่นเกียร์แบบ manual ได้นะครับ นี่นะครับสติ๊กเกอร์ ข้างก็ยังอยู่นะครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะครับผม เดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดูนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เก็บซ่อมดูแลให้หมดแล้วนะครับผม นี่นะครับ มีจอมาให้ด้วยนะครับ เป็นจอโซนี่นะครับผมสองดินนะครับ เสียงดี ใช้บลูทูธได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทที่เดียวติดครับผม สตาร์ทอยู่นะฮะดูห้องเครื่องกันนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับเพจอยู่ครบนะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงกันทุกอย่างนะครับ สติ๊กเกอร์ที่ฝาอยู่ครบนะครับ โครงสร้างสวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะ สามารถพับเบาะได้นะครับ ก็คือใครอยากรู้ว่าแจ๊สทำอะไรได้บ้าง เหมือนเดิมครับ หา YouTube มีคนรีวิวละเอียด ส่วนคันนี้นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีเจาะแต่อย่างใดนะครับ หลุมอะไรสวยนะครับ สันเสริญเดิมทุกอย่างโรงงานอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ รถโดยรวมพร้อมใช้งานเอาไปขับขี่ทางไกลก็สบายนะครับ เอาไปก็ไม่ต้อง service อะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผมภายในนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม รถแจ๊สเป็นรถยอดนิยมนะครับผม สามารถเอาไปแต่งหรือเอาไปเข้าขับเข้ากวนสบายๆนะครับ ราคาแข็งนะครับ อยู่แสนต้นๆอยู่อย่างนี้มา สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนโควิดก็อยู่ราคานี้นะครับ ใช้ไปสัก สาม สี่ ห้า สี่ ห้า ปี มันก็อยู่ราคานี้ครับ ใครที่ฉลาดเล่นนะครับ ซื้อรถรุ่นนี้ไปอะไรหาง่าย วัยรุ่นนิยม ราคาไม่ตกนะครับ ไปซื้อรถป้ายแดงมา ผ่านไป สอง ปีหายไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อแจ๊สคุณอาจจะขายไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ในเวลาคุณเอามาขายต่อ เป็นรถยอดนิยมนะครับผม ขับขี่ดีนะครับ ใครหาขับขี่อยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ไม่ตกยุคด้วยนะครับผม วัยรุ่นนะครับ อยากได้เป็นรถคันแรกเอาไปขับเรียนมหาลัย หรือว่าเอาไปขับจ่ายตลาด ขับพาเด็กไปเที่ยวนะครับ ก็แนะนำนะครับผมประหยัดน้ำมันอึดถึกทนนะครับผม รถอยู่พุทธมณฑลสายสองครับผม กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับผม ใครที่ไม่สะดวกมาดูรถสามารถวิดีโอคอลมาดูได้นะครับ มีรูปทุกซอกทุกมุมให้ท่านได้ดูนะครับ ไม่มีหมกเม็ดรายงานตามตรงนะครับ มีเก็บอะไรหรือต้องทำอะไรเพิ่มเติมบอกหมดทุกอย่างนะครับผมสำหรับคันนี้เก็บงานเช็คทุกอย่างมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม มัดจำได้มัดจำจับจองได้จับจองแล้วจะมาเสียใจทีหลังว่าผมไม่เตือนว่ารถสวยทำไมมันไปไว บางคันลง ห้า นาทีก็ไปแล้ว แล้วแต่คนชอบนะครับผม ไม่ว่ากันไม่บังคับครับผม ขอบคุณครับ